กว่าจะได้ซีนนี้ใน Top Gun ใน Top Gun ปี 1986 เนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นหนึ่งใน iconic และทุกคนน่าจะจำกันได้นะคะ นั่นก็คือฉากที่เหล่านักบินมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกัน และเพราะแบบนั้นเนี่ยจึงทำให้ใน Top Gun Maverick มีฉากที่ทีมนักบินมาเล่น dogfight football กันที่ริมชายหาด เพราะต้องการ throwback ไปยัง Top Gun 1986 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีนักแสดงบางท่านได้ออกมาเล่าให้ฟังขำๆนะคะ ว่าการเตรียมตัวสำหรับซีนนี้เนี่ยยากพอๆกับการเตรียมตัวเพื่อขึ้นบินเลยค่ะ เพราะนักแสดงแต่ละคนจะมีซีนที่ต้องถอดเสื้อ จึงจำเป็นจะต้องฟิตหุ่นให้หนักมากๆ แถมยังกินแต่อาหารเพื่อสุขภาพจนแทบจะกินหญ้าเหมือนกับกระต่ายแล้วค่ะ ดังนั้นพอถ่ายทำฉากนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนก็ฉลองกันอย่างเต็มที่ทั้งดื่มเบียร์และกินมันฝรั่งทอดแบบจุกๆ แต่ผ่านไปได้เพียงสัปดาห์เดียวนะคะทอมครูซที่ได้ดูฉากนี้กลับไม่ชอบใจและสั่งให้ถ่ายซ่อมใหม่ทั้งหมด จึงทำให้นักแสดงทุกคนที่อุตส่าห์ปลดปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ต้องพากันกลับไปเข้ายิมทั้งวันทั้งคืนใหม่อีกครั้งค่ะ